สวัสดีครับ ชื่อ Amp นะครับ Amp แมนจาก Nx Gallery ครับผม Nx Gallery นะครับเป็นร้านขายบอร์ดเกมแล้วก็การ์ดเกมนะครับชั้นนำมีการ์ดหลายอย่างทั่วไปเลยครับผมรวมถึงนะครับอุปกรณ์การ์ดมากมาย เนื่องจากเราอยู่ในสถานการณ์ปัจจุบันนะครับมันค่อนข้างอันตรายรอบตัวเลยนะครับผลิตภัณฑ์ N-Care Air Shield เนี่ยเป็นอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่ช่วยให้เสริมสร้างความมั่นใจว่าเราปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับรวมถึงมีวิจัยจากมหาวิทยาลัยมหิดลด้วยนะครับว่าสามารถป้องกันโควิดได้ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็คงคิดอยู่ว่าราคามันจะแพงไหมมันจะเพิ่มค่าใช้จ่ายในแต่ละวันไหมนะครับเนื่องจากเราอยู่ในสถานการณ์ปัจจุบันด้วยซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยราคามันค่อนข้างเข้าถึงง่ายแต่ละแผ่นเนี่ยสามารถใช้ได้ยาวถึง สองถึงสาม เดือนเลยทีเดียวนะครับซึ่งเราเฉลี่ยกันจริงๆแล้วเนี่ยมันจะตกไม่ถึงหนึ่งบาทกันเลยทีเดียวครับ ผมรู้สึกว่ามันเป็นเครื่องมือที่เข้าถึงง่ายมากๆนะครับผมสามารถใช้ได้กับทุกอย่างด้วยไม่ว่าจะใช้ในที่บ้านเองหรือว่าใครที่ประกอบกิจการต่างๆเนี่ยก็สามารถแปะในจุดที่มันเสี่ยงๆต่างๆได้นะครับก่อนอื่นเลยนะครับก็เป็นตัวบ้านหรือตัวร้านของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นบานจับประตูต่างๆนะจุดสัมผัสที่เราสัมผัสกันบ่อยๆนะครับผมแล้วก็พลาดไม่ได้เลยนะครับก็คือสิ่งที่เราจับมากที่สุดในต่อแต่ละวันนะครับมือถือของเราครับรวมถึงแก้วด้วยนะครับผมซึ่งแก้วเนี่ยก็จับทั้งวันเหมือนกันครับผม